เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเบเบดราคาถูกนะครับ นี่ซื้อป๋าซื้อมาจาก Shopee อ่ะให้ถ่าย
ปี
กี่บาท
100
40 บาทเหรอ
70 บาท
ว้า
ถูกมาก
แรก แรก
ดูดิ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นี่70 บาท ไม่มีสปอนเซอร์นะนี่ป๋า
ซื้อมาถ่ายเอง
ใช่อ่ะมาแกะกัน ดูดิว่าจะเล่นได้ไหม70 บาท
ซื้อมาเล่นครับซื้อมาเล่นโอ้ยมีสนามด้วยอ่ะ
มีสนามด้วย มีที่ดึงด้วย
โอ้ย
70 บาท
70 บาท
อ่ะมี4อันเบเบดมี4อัน นี่ มีตูดนาวาบอกนี่ตูดประกอบตูดอ้าว ต้องดัดก่อนใช่ไหม
ใส่ตูดยังไง
ประกอบกันประกอบกัน สนามก่อนสนามก่อนอ่ะ อ๋อเป็นไงเป็นไง
โอ้ย
ได้
แรงอยู่นะ
โอ้ยเจอกับ stamina
นี่พี่นาวาเปลี่ยนแล้ว นั่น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 
โอ้ ยและนี่คืออะไรครับ
นั่นนั่น
ที่เอาไว้เปลี่ยน defense
แต่ตอนป๋าซื้อป๋ามีโค้ดด้วยนะ โอ้แรงนะ
อ๋อในโค้ดส่วนลดเหลือ70 บาทใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ อ้าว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  แต่สีแดงพอหมุนในสนามมันจะไม่ค่อยเห็นนะมันกลืนนะ เอ้า
Ready set 3 2 1 go shoot
เอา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 นั่นนั่นกระเด็นไปเลยเป็นไง
โอ้ กระเด็นออกมาเลย
เราเอาสนามใหญ่ดีว่า สนามใหญ่พื้นที่มันเยอะอ้าวมา แต่อุปกรณ์ก็คือใช้อันเดิมนะเปลี่ยนแค่สนามอย่างเดียว
Ready set 3 2 1 go.
เอ้า โหโหแรงแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ โอ้ เฮ้ยได้อ่ะราคาประหยัดไม่ถึงร้อย บีมเปลี่ยนสีบีมสีเขียวอ่ะ ทาวาสีแดง ครับ
โอ้ยโอ้ย Ready set 3 2 1 go shoot
เอ้าโอ้โหเอาเอาเอาไอ้
ยึดจุดศูนย์กลาง
เอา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 ดูดิดูดิใครจะหยุดก่อน นั่นนั่นนั่น โอ้โหโอ้โหโหแรงมากโอ้ยพี่นาวาหยุดพี่นาวาแพ้
โอ้ ดีหนึ่งแต้ม
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
stamina
อันนี้สีเหลืองเอาพี่นาวาเอาสีแดงเหมือนเดิมมา
Ready set 3 2 1 go shoot
เอ้า เอ้า ไอ้โห โอ้โหอุ้ยป่าว่าดีอ่ะโอ้ตานี้บิมแพ้ หมุนดีด้วยนะเนี่ยนะ ดีทุกอย่างแต่สนามเนี่ยต้องเข้าใจด้วยราคานะเขาจะให้สนามดีมาก็ขาดทุน สนามมันเล็กไปเราก็เลยเอาสนามของเราอันนี้เล่นมัน
อันนี้สำหรับแบบว่าหัดปั่นคนเดียว
แก้ขัดเล่นคนเดียว
เปลี่ยนสูตร
เปลี่ยนตูดเปลี่ยนตูดไหนนี่ครับเขาเปลี่ยนตูดอีกแล้ว เขาบิ้วก่อนบิ้วความแรง บิ้วความแรงใส่ตูดเงินตูดเงิน
Ready set 3 2 1 go shoot
เอ้ย โอ้ โอ้น้ำเงินน่าจะอาการออกแล้วน้ำเงินอาการออกเรียบร้อยของใครน้ำเงิน
โอ้ย
เงี้ยว
สงสัยต้องเจอพี่ใหญ่
เอามาพี่ใหญ่ไหนสีเขียวอ่ะ เขาท่า เอา
Ready set 3 2 1 go shoot.
ไอ้ เอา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 โอ้โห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 โอ้ โอ้ยสูสีสูสี ไอ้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  โอ้ยเขียวนะจะหยุดแล้ว อาการเริ่มออกแล้ว
เอาหยุดก่อน
อ้าวแดงหยุดเฉยเลย
One go shoot.
ไอ้ อ้าว
ได้สองแต้ม
ไม่มันวิ่งเข้าไปเองหรือโดนชน
วิ่งเข้าไปเอง
วิ่งเข้าไปเองเอาไม่เอาไม่เอาไม่ฟาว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 
วิ่งเข้าไปเองก็ได้แต้มเหมือนกันนะ
เหรอถือว่าปล่อยไม่ดีใช่ป่ะ
เขียนให้ ใช่
Ready set 3 2 1 go shoot.
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอา โอ้โหโอ้โหสูสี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 เอา ดูแดงแดงแดงจะหยุดแล้วแดงยังไงยังไงยังไง เรียบร้อยสีแดงหยุดไปแล้ว